สวัสดีค่ะ มาพบกับออนนะคะ ใน channel ของ The Star Promotion ค่ะ และเราอยู่กันที่ ATTAautohaus Mercedes-Benz Digital Showroom บนถนนราชพฤกษ์ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารถ Mercedes-Benz มีหลากหลาย segment เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และ Activity ของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำรถ V-Class ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์ เอ็ม พี วี หรือรถตู้นั่นเองค่ะ ซึ่งรถตู้ของ Mercedes-Benz นะคะ เป็นรถประกอบนอกนำเข้าทั้งคันนะคะ และเป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวหรือใช้เพื่อการธุรกิจค่ะสำหรับรุ่นที่จะมารีวิวนะคะ ก็คือรุ่น V สอง ห้า ศูนย์ D Business Plus ค่ะ มาอยู่กันที่เครื่องยนต์นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถตู้แบบ Luxury นะคะ ก็ไม่ทิ้งสมรรถนะที่ดีแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะได้เครื่องยนต์ดีเซลแถวเรียง สี่ สูบเทอร์โบ ขนาด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า เจ็ด จังหวะ เซเว่น จี Tronic Plus ทำให้ประหยัดน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองเพียง สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ และความจุถังน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบ ลิตรนะคะ การออกแบบด้านหน้านะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่า V-Class เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครมากๆค่ะสำหรับรถตู้ดีไซน์ด้านหน้านะคะ จะออกแบบมาให้คล้ายๆรถเก๋งมากกว่ารถตู้ยี่ห้ออื่นนะคะ และสำหรับกระจังหน้านะคะ เป็นโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่มากับเส้นคู่โครเมียมนะคะ เสริมความ luxury ขึ้นไปอีกค่ะ และกันชนหน้าขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมช่องดักลม เพื่อระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะคะ ถัดไปค่ะที่ไฟหน้าได้ระบบไฟ Intelligent Light นะคะ หรือไฟอัจฉริยะนั่นเองค่ะ สามารถเลี้ยวโค้งตามองศาพวงมาลัย ปรับสูงตามอัตโนมัติได้ค่ะ เพื่อปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการขับขี่ยามค่ำคืนนะคะ มาอยู่กันที่ด้านข้างนะคะสำหรับรุ่นนี้จะได้แบบตัวถังแบบ Extra Long นะคะ ก็คือฐานล้อยาวค่ะ ซึ่งตัวรถนะคะจะยาวอยู่ที่ ห้าเมตรสาม ค่ะทำให้ได้พื้นที่มากๆเลยนะคะ มากันที่ล้อนะคะ ดีไซน์ล้อจะเป็นแบบ Multi Spoke ค่ะ ขนาดล้อและยางอยู่ที่ สองสองห้า ห้าห้า ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ และถัดไปที่ประตูนะคะ ประตูจะได้ขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อการขึ้นลงที่สะดวกสบายนะคะ และประตูผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าอัตโนมัติเลยค่ะ ทำได้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหลังมีปุ่มเปิดด้วยตนเองค่ะ การออกแบบด้านหลังนะคะ ต้องเรียกได้ว่าเรียบหรูดูดีมากๆเลยค่ะ มีโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่นะคะ พร้อมชื่อรุ่น V สองห้าศูนย์ ดี ค่ะ ถัดไปที่ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ดีไซน์แบบแนวตั้งค่ะ ในเวลาค่ำคืนผู้ร่วมท้องถนนเห็นรถเราชัดแน่นอนค่ะ มากับระบบความปลอดภัยกล้องมองหลังช่วยในการเข้าจอดอย่างง่ายขึ้นค่ะ มาอยู่กันที่ห้องโดยสารด้านในของ V-Class นะคะ ต้องบอกได้ว่า วี ไอ พี มากๆเลยค่ะ เหมาะทั้งสำหรับรถครอบครัวนะคะ และรถผู้บริหารค่ะ สำหรับผ้าหลังคานะคะ จะเป็นดีไซน์สีเบจนะคะ เพิ่มความสว่างและความโปร่งให้กับตัวรถค่ะ และสำหรับ Headroom นะคะ จากพื้นรถจนถึงหลังคานะคะ จะสูงอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้า เซนเลยค่ะ และเบาะที่นั่งนะคะ จะมีทั้งหมด หก ที่ค่ะ แต่ตรงส่วนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถดีไซน์ออกแบบเบาะได้ใหม่หมดเลยนะคะ แต่ที่ติดมากับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็ มีพนักแขนให้ค่ะ แบบนี้ก็นั่งสบายเหมือนกันนะคะ และการปรับเบาะทั้งหมดนะคะ จะเป็นแบบแมนนวลค่ะ คนนั่งหลังก็ วี ไอ พี คนนั่งหน้าก็ขับสบายนะคะ ด้วยดีไซน์เบาะทรงเก้าอี้ค่ะ มาพร้อมกับพนักแขนนะคะ และด้วยทัศนวิสัยที่มองเห็นได้ดีมากๆเลยค่ะในการขับขี่ มาอยู่กันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันค่ะ ช่วยในการควบคุมหน้าจอหน้าปัดนะคะ และมาพร้อม Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยค่ะ มากับระบบ Cruise Control Limit Control ช่วยให้การขับขี่ต่างจังหวัดได้ง่ายสบายยิ่งขึ้นค่ะ การเปลี่ยนเกียร์นะคะ เกียร์จะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งขวา ถ้าเข้าเกียร์ถอยจะขึ้นกล้องมองหลังนะคะ ช่วยให้เราถอยจอดได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ ถัดมาที่การดีไซน์แอร์นะคะ จะเป็นลักษณะทรงกลมคล้ายใบพัดนะคะ และระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะคะ มีทั้งหมด สอง โซนค่ะ โดยการปรับอุณหภูมิที่ผู้ขับขี่ และผู้โดยสารตอนหลังก็มีที่ปรับอุณหภูมิเช่นกันค่ะ ปุ่มต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างมินิมอลมากๆเลยค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ และยังมากับหน้าจอใหม่ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ที่ได้หน้าจอแบบสัมผัสนะคะ สั่งงานควบคุมด้วย Touchpad ค่ะ ซึ่งดูทันสมัยมากๆเลยค่ะ สำหรับปุ่มตรงนี้นะคะ จะมีทั้งปุ่ม เปิดปิดประตูอัตโนมัตินะคะ รวมถึงปุ่ม Dynamic Select ทำให้เราสามารถปรับรูปแบบการขับขี่ด้วยด้วยตนเองค่ะ ที่บรรทุกสัมภาระด้านหลังนะคะ ต้องบอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆเลยค่ะ บรรทุกกระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือรุ่น V สองห้าศูนย์ D Business Plus นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ และเรายังยินดีมีบริการช่วยออกแบบและติดตั้งอุปกรณ์ด้านในและห้องโดยสารด้านในนะคะ ให้เหมาะกับการใช้งานของแต่ละท่านค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากสัมผัสรถจริงนะคะ เรามีบริการ Test Drive at Home นะคะ สามารถทดลองขับและลองนั่งด้านหลังดูได้เลยค่ะ หรือท่านไหนที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ โทรให้ออนดูแลนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ค่ะ และอีกท่านหนึ่งคุณบาสนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สี่ หก หนึ่ง สี่ เก้า ค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง The Star Promotion ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร Mercedes-Benz ค่ะ ยังไงต้องขอบคุณและลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ